สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์พามาดูที่นาสวยๆนะคะ จำนวนเนื้อที่ 6 ไร่นะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่บนทางหลวงชนบท เส้น 3050 นะคะ อยู่ในเขตตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ที่เรานำเสนอวันนี้เป็นเนื้อที่ 6 ไร่เศษนะคะ เราขายไร่ละ 350,000 ซึ่ง ที่ดินแปลงนี้ห่างจากบึงฉวาบโดยประมาณ 2 กิโลนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอเดิมบางนะคะ ตอนนี้เรานำเสนอที่นานะคะ 6 ไร่ในเขตตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ขายไร่ละ 350,000นะคะ เป็นโฉนดคุดแดง โฉนดพร้อมโอนนะคะ ไม่ติดภาระใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราเริ่มดูกันหน้าแปลงที่นะคะ อันนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะ ซ้ายมือเป็นถนน ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะคะ เป็นถนนร่วมด้านขวามือนะคะ เรามีสิทธิ์ในการใช้สอยประโยชน์ ในพื้นที่ถนนด้านนี้ได้นะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนทางหลวงชนบท 3050 นะคะ ถามว่าจากหน้าแปลงที่ซ้ายมือเราวิ่งไปตัวอำเภอหันคาไปจังหวัดชัยนาทได้นะคะ ส่วนขวามือของแปลงนะคะ เราวิ่งไปในโซนของบึงฉวาบเข้าไปตัวอำเภอเดิมบางแล้วไปในตัวจังหวัดสุพรรณบุรีออกเส้นถนนเส้น340เส้นหลักได้นะคะ อันนี้หน้าแปลงที่เริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ ตรงต้นกล้วย เรื่อยมาจนถึงสุด ลักษณะ ตรงเสาหินนะคะ แล้วตรงต้นมะม่วงนี้ที่ต้นไม้ มีต้นมะม่วงใหญ่อันนี้เขาเรียกที่ขึ้นนะคะ ที่ทางหลวงเราสามารถใช้ประโยชน์ในการปลูกทำการเกษตรได้ ส่วนหน้าแปลงที่นะคะ เริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ ของถนน มาจนถึงสุดตรงเสาหินที่ตั้งประมาณ 1 เมตรนะคะ แล้วยาวลงไปลึกลงไปถึงด้านในนะคะเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่เศษนะคะ จนถึงสุดต้นมะพร้าวที่มีธงสีขาวนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 78 ตารางวานะคะ เป็น2โฉนดรวมกันนะคะ ขายไร่ละ 350,000นะคะ ถนนที่ทิพย์เดินเป็นถนนร่วมนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อ 0925816638 ทิพย์นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ขายในราคาไร่ละ 350,000 ฟรีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่สวยมากนะคะเหมาะสำหรับทำการเกษตรทำโคกหนองนาปลูกบ้านพักผ่อน หรือสามารถทำเป็น จัดสรรขายได้นะคะ เป็นแปลงทำที่อยู่อาศัยได้นะคะสำหรับนายทุนท่านใดสนใจ ติดต่อได้นะคะ ค่ะ ทิพย์ฝากช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดิน ไว้ให้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ